สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
เอาเป็นจังไดมื้อนี้คือได้ว่างน้อยเนาะ
ไอ้เห็น วันนี้ผม ผมบ้านมาบ้านเขาไว้อะ
โอ้มาติโท ว่านเองเด้อตัวนี้
งาน งานงาน งานประจำว่างก็เลย มันนี่ก็เลยมามาบ้านมา มาวานเขา
อืมคักเนาะอืมจ้างแน่ก็ได้
โอ้ย น่าเสียดายเนาะฟันฟันสองบัดว่าส้นโตดับซ้ำโอ้
อืม
ย
เสียดายหลายแม่นอยู่ค่ะ เขาฟันสองเนาะเอาไปเน้นที่สองศูนย์ออกสี่สองสองสี่เนาะเอาตามต่อเนาะได้แล้วเนาะงวดนี้
มาครับมามามา
จ้า
จดเด้อครับเด้อ
ค่ะ
เอามา เล่นบน
เด่นบน
สองสามเจ็ด
มีสองมีสามมีเจ็ด
ครับ ขา ขาวิ่งก็เจ็ดครับ
วิ่งไปที่เจ็ดแมันบ่
ครับ
จ้ะ
มาจับสองตัว
ค่ะ
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สามเจ็ด
สามเจ็ด
คู่กันกับสามสอง
สามสอง
ครับเพื่อนมานำกัน
ค่ะ
วันนี้ จับสามตัว
จ้า
สี่สองเจ็ด
สี่สองเจ็ด
สี่สามเจ็ด
สี่สามเจ็ด
ครับ ตัววิ่งตัวโลดก็คือ เจ็ดนะครับ
เจ็ดเม็ดเดียวมันบ่งวดนี่ฟันน่ะ
เจ็ดเม็ดเดียวได้หลักเอ้ข้างบนครับข้างบนข้างบนได้ข้างบน
จ้ะอันนี้บนค่ะ
ครับ ว่างล่าง
เลขล่างจ้า
เด่นล่าง แปดศูนย์หนึ่ง
แปดศูนย์หนึ่ง
ตัวเดียวแปด
วิ่งไปที่แปด
ครับ
จ้ะ
คู่เด่น
จ้ะ
แปดศูนย์แปดหนึ่ง
แปดศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
ตัววิ่งผมบอกไปเลยเนาะอัน
จ้าวิ่ง
ตัวเดียวแปด
วิ่งแปดแม่นจ้า
ครับ
ค่ะ มีแค่สี่คู่เป็นบ่
เอาตัวกันแปดสี่ครับ
กันไว้แปดสี่จ้า
ครับ มีเท่านั้นนะ
อันมีเลขดับบ่จ้า
ตัวดับมันมันนี่ไปซ้ำตัวเด่นคือคืองวดที่แล้ว
อืมเด่นชนดับ
ครับ
อืมค่ะ อ่ากะเว้าเป็นแนวทาง
ตอนนี้
จ้า
บ่ บ่ได้ถือบ่ได้ถือคัมภีร์มานำแม่ผมมามาต่างจังหวัด
โอ้ โอ้บ่ได้ถือคัมภีร์มานำอันนี้ไปว่านเขาอยู่นาแม่นบ่
ลืม ครับ แม่น
อืมเจ้าที่นาสุกใส่แน่เนาะอืมถือสามตัวตรงๆแค่แน่
<laughs>
เอา แนวใดมันสิหมาน ค่ะเอาแดดร้อนปานนี้ยังสู้อยู่ติทางนี้แดดแดด
คึมๆเนี่ยครับแบบโยนอยู่ละเอียดเนี่ยคึมๆ
อืมอยู่ทางพี่โอ้อากาศร้อน แดดคัก
วันแล้วหรอกครับเขากำลังปั่นกันทั้งหนัง้มันก็จะเอาให้รถปั่นมาปั่นให้
โอ อืมค่ะเอาตัวมื้อนี้ก็สะดวกเนาะว่างตรงกันก็ได้ตัวเลขมาเว้ามาฝากมาต้อน
เน้นๆสี่สองเก้าเด้อครับเด้อ
สี่สองเก้า
ครับ
จ้า
สามตัว
อื
นั่นล่ะ
ม จ้า ซื้อว่าเลขบ่หลายหางดอกเนาะ
ตัวนี้ข้างล่างแปดหนึ่งครับ
ตัวเน้นล่างแปดหนึ่งจ้า
ครับ
เน้นให้คู่เดียวแปดหนึ่ง
ครับเดี๋ยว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  ผมนึกว่าให้ไปจับวนเด้อ
จ้า
ล่างข้างล่างเด้อ
จ้า
แปดเก้าศูนย์หนึ่ง
แปดเก้าศูนย์หนึ่ง
สี่ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ เนี่ยมามาครบล่าง
สี่ จ้า
ครับ
นี่ครบล่าง
ครับ
จ้า จับวุ้นเอา
ครับก็
อืม
ไอ้ที่เขียนไปจับผู้เด่นก็ตามตามที่ผม นั่นไปตามนั้นล่ะ
จับให้ ค่ะอืม
เน้นๆแปดหนึ่งข้างล่างแปดหนึ่งเน้นๆนะครับ
จ้าเน้นคือแปดหนึ่งล่างเนาะ
ครับ
ค่ะ จ้า เอาตามนั้นล่ะ สิบ่รบกวนเวลา เวียกงาน จ้า
<laughs> ขอ เอฟซี
ค่ะ
แฟนช่องสาวบ้านนาสู้ผู้ทุกคนสุขๆมันๆ
จ้า
โชคดีไม่ใช่ครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆ
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ ก็ได้ยินเสียงสัมภาษณ์ทางเซียนบางแคแล้วเนาะเดี๋ยวสาบานาจะทวนให้ฟังเด้อจ้ะ ในงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกเจ็ด เพื่อนให้เด่นบนมีสองมีสามมีเจ็ดติดมีสองมีสามมีเจ็ด วิ่งบนเจ็ดเม็ดเดียวจ้า จับคู่สองเจ็ดสามเจ็ดสามสอง สามตัวสี่สองเจ็ดสี่สามเจ็ดและสี่สองเก้าจ้า เลขล่างเนาะค่ะเด่นล่างมีแปดมีหนึ่งมีศูนย์ วิ่งล่างฟันไปที่แปดเม็ดเดียวจ้า มาครบล่าง มีแปด มีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งมีสี่ สำหรับจับคู่ให้มีแปดศูนย์แปดหนึ่ง เก้าศูนย์เก้าหนึ่งกันไว้แปดกับสี่เด้อพี่น้อง แต่เพิ่นเน้นให้เม็ดเดียวคือแปดหนึ่งจ้า เอาค่ะเลขบ่หลายหางดอกจ้ะผู้ใดมักเลขเพิ่นเนาะค่ะเลขวิ่ง ก็สามารถ วิ่งรูดได้เลยหรือว่านำไปประกบก็ได้จ้ะกับสำนักใดที่เพิ่นดังๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิเปรียบเทียบสถิติงวดก่อนให้เบิ่งนำจ้า อันนี้งวดเก่าเด้อค่ะงวดเก่ากับงวดใหม่เปรียบเทียบให้เบิ่งจ้ะ งวดก่อนก็เข้าแต่เลขวิ่งเนาะค่ะ แต่ว่าเลขดับเพิ่นดับบ่อยู่เพราะเด่นชนดับงวดนี้เพิ่นก็เลยบ่ได้ให้เด่นชนดับมาเด้อค่ะเพิ่นว่าเลขล่างก็เด่นชนดับอีกเพิ่นเลยบ่ได้ให้ติดมาจ้ะ กะตามนี้เลยจ้าสูตรหวยคำนวณทางเซียนบางแคเนาะค่ะ ขอบคุณขอบคุณเซียนบางแคที่นำตัวเลขมาฝากมาตอนเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ตามนี้เลยจ้าแคปหน้าจอจ้า เดี๋ยวสิเขียนกำกับไม่พร้อมจ้างวดเก่าและงวดใหม่เนาะ ก็สิได้เข้าใจแล้วก็แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งค่ะ เฝ้าไปหาจับฉลากกินแบ่งถึงไว้เด้อพี่น้องสำหรับตัวเลขก็ได้ เอาค่ะคลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไปค่ะสาวนาก็ขอพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่ขู่สู่คน เฮงปังดังรวยสู่ขู่สู่คน เงินไหลกองท้องไหลเข้า สาธุสาธุคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าจ้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเป็นกำลังใจนะจ้าคลิปนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ยะถาวะลิวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามะนิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ